จักอยู่ก็เลย
โอ้
เขาเพิ่มเพิ่ม
<laughs> มื้อนี้ทดสอบคาถาอันว่าจ้าปู่
อยากได้แดงจึ้งครึ่งไหมปู
ปู
วันนี้ทดสอบคาถาบ่ปู
มันมีอยู่แล้วมาทดสอบกัน
เพิ่นไปเรียนมาเพิ่ม
อ๋อไปเรียนเพิ่ม
แต่เขาแต่เขามันมีต่างๆเดือนหนึ่งเขาใช้เจ็ดเดือนนะ
ปูไปเรียนเพิ่มมา ใหม่
เออ
อันนี้มันมีปองอยู่ทองสอดตัวนี้มีปอง
เฮาโชคดีได้ได้นี่ ปา
มันบาดนี้มันมีปองมันบ่ทันกลุ่มค่ายอยู่นี่
ด
เรียนน้ำพระเทียนแต่ว่ามีเอาเทียนพระเทียนใหญ่กว่าเจ้าเนี่ยดีก็ดีว่าว่าเทียนใหญ่ดีกว่า
โอ้ มันสิเป็นตัวแดงจึ่งครึ่งได้บ่ปู่
เห็นในตาตัว
โอ้
ที่มันเห็นในตา
เป็นเลขขึ้นเลย
เห็นในตาเป็นสิ่งที่มันที่ตาที่
เห็น เห็นค่าตาเลยว่าซั่น
เขาจะเอามาชิมมันสินะ
โอ้ ปู่ไปเรียนวิชามาเพิ่ม เอาเลขโดยตรง นี่ล่ะอยากได้เนาะพี่น้องเนาะเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามไว้เนาะค่ะ ปู่ฤาษี
เราขึ้นมาเบาอยู่
นารอดนะคะเนาะ
อยู่ล้านถ้
ปูขออนุญาตหันหน้ามาทางนี้นะครับเยี่ยมจักหน่อยผมสิถ่ายรูปครับ
บ่ยิ้มบ่ลอยละ
<laughs> ปู่ยิ้มหวานหวาน
หนึ่ง
เอาตายตาย แล้วเรารอ
สอง
ค่ะ
เลยนะ
มาแล้วปู่มาแล้ว
มีโชคมีชัยทั่วถึงทุกผู้ทุกคนนะ
มาแล้วมาแล้วปู
สา
สาธุสาธุ
ธุ
จะได้ขึ้นใหม่หรือเปล่าเนี่ย
โอ้กระเป๋าเลยไปเลยมาเห็นมันลงบัดเนี่ย
ถุงงามเลยอยู่เตียง ที่โต๊ะ
พระถ้าเกิดว่า เอฟ ซี อยากเบิ่งดวงนี่ก็เบิ่งได้
เบิ่งมันก็ต้องกินล่างก็ต้องร้อยห้าสิบหกบาทมันได้นะ
เออค่ะผู้ใดสิเบิ่งดวงเนาะโทรมาหาปู่
ซื้อได้อยู่ครับเจ้าโทรมาหลายขวดที่ไกลขึ้น
ได้เนาะจ้า เขาเจ้าโทรมาเบิ่งดวงซุมื้อ
ส่วนมากก็เป็นเงินเฮียเงินเสียผมว่าแต่เบิ่งดวงนะเงินเฮียเป็นผู้ใดก็โทรมันบ่เป็นเบิ่งดวงเด้อนะหั่นว่า หลายมาเบิ่งดวง
ยายสั่ง
ซุมหาผัวหาเมียเนี่ย
เอา
บ่บ่บ่คนเอาเพราะคนบ่เอาให้
บังเนาะ โอ้ยขึ้นอีก โอ้ยสูง
มือของใหม่อันนี้ก็พระอันใหม่ๆเพิ่งมาเข้าพิธีแรกเลยนี่ ตรงนี้ก็ได้เปลี่ยนอันเก่าออก
ปูนอนอยู่อาสมนี่บ่ปู
นี่ นอนเฉพาะวันพระเนี่ย
โค้งสุดท้าย
เจ็ดกรรมแปดกรรมที่สิบหาเมื่ออารมณ์ดีบ่พระก็มานอน มีสองสามห้องเลย
สาป่ากับแม่นติปู
เอ๊ะ
สาป่ากับแม่นของปูบ่
งานเบิด ทางบ่กินบ่ขาเขาซื่อ
แต่มายามปูเรื่อยๆอยู่ตัวนี้
เลี้ยงสมุดน้ำซื่อๆบ่ได้หาปลากินบ่เสีย
คัน ลูกหลานมานี่หาได้นี่เนาะปูเนาะ
มากันหาเอาเอง
เป็นห้างมดแดงล้นต้นอยู่
โอ้อันนั้นแฮงแฮงบาปกรรมหลายเด้อนั่น
เออตัวไฟตัว ง่ายเลยขันขันหาขันนี้ขันขันแปดจะมีดีนี่ขันหา เดินเทียนใหม่ดิ ขอพรจากหลวงปู่เสากันตะโลผู้บรรลุธรรมผู้แตกฉานธรรมะผู้บำเพ็ญเพียร ถึงสั่นพระอรหันต์ผู้ยังรู้ฟ้าดินรู้จิตใจมนุษย์ผู้กาขอพรขอบุญบารมีเป็นสิริมงคลแก่ผู้ข้าก็ขาเถิด
โอ้ ไปใส่แล้วบัดนี้
รวมด้วยเทพแผนรวมถึงสิบหกสันฟ้าสิบห้าสันดิน สิบสี่เมียงบาดาลธรรมะทักขาปกกาปิติพระพันธิทักขาปกกาปิติแห่งพระตถาธรรมเจ้า จากกุมาละเอียดขอจงมาปฏิในเจ้าคูดว่า กายะทวารหรือว่าทวารแห่งผู้ในกาละบัดนี้ก็กาเธอ สาธุผู้ขาพุทธธรรมะผู้ขาบูชาสังฆะผู้ขาพุทธาอภิปูชยามิ สาธุอุกาสาอุกาสาข้าพเจ้าขอปฏิปฏิบูชาตามคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าขอบูชาแห่งพระราชพุทธรักษาปกาปิติน้ำเมียงขนนกกาน้ำหน้าลำไรรักไก่หินนามัวระรวยช่วยว่ามาพุทธมาดาร้องรักยะพวกมึงยะกะโลโหติจงมาเกิดเป็นนักเมตตาชื่อง่ายขายดีมีกำไร ชื่อง่ายขายของมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใจ เวนะโมพุทธายะสิตตานะชาลิติเดิน ว่ามาละ
โอ้มาขอโชคขอลาภปู่ล่ะค่ะมื้อนี้มันมื้ออื่นได้ปู่เลขสิออก ขอดอกไม้สวรรค์ไปเบิกเป็นเงินเป็นทองแม่ปู่
วันที่เท่าไหร่ล่ะ
วันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เขาว่ามานะ ผู้จำก็พูดเขาว่ามา ห้าศูนย์หนึ่งนะ
ห้าศูนย์หนึ่งโอ้เขาว่ามาเลยบอกปู่
เขาว่ามาห้าศูนย์หนึ่ง
ห้าศูนย์หนึ่งเขาว่าอยู่ในกองพุ่นว่าปู่
แล้วเขาก็มาซิบกระทางหูอีกว่า แปดสอง นะ
แปดสองหก
มีกันเดี๋ยวนี้บนร่างปู่ไม่รู้นะ
ห้าศูนย์หนึ่ง แปดสองหก แม่นบ่ค่ะปู่
นะเมื่อก่อนแล้วว่าไก่เก่าไก่ยี่สิบหกหัวนะ วันนี้แปดสอง
แปดสองหกแปดสองเก้า
ไก่ไก่กี่หัวนะปู่
ของงวดวันแล้วว่าไก่ยี่สิบหกหัวนะ
ไก่ยี่สิบหกหัว
ยี่สิบหกหัว
เมื่อก่อนนะแต่วันนี้ท่านเปลี่ยนเป็น แปดสอง
แปดสองหก
แปดสองหกแปดสองหก
อื ม มันสิมาบนมาลางเนาะปู่
บนหลักก็เรียกตัวเองจะพูดไปมันผิดเคยหลายครั้งบอกบนมันออกหลักแล้วบอกอากมันลงบนนะ
อื
พิจารณากันเอง
ม
มันก็ตรงบ้างไม่ตรงบ้างแล้วเราบอกบนบอกล่าง ทำให้ผู้เขาซื้อเขาเสียหายแต่ก็พิจารณากันเอาเองนะ
อืมบัดนี้
มันอยู่ในกรอบ
ปู่สิเน้นในตัวใดเนาะค่ะ
มีค่าเท่ากันทั้งสองหางนะ
อืมทั้งสองหกสองเก้า
ค่าเท่ากัน
อยากออกอยู่ในนี้เนาะ
แปดสองหกแล้วก็ห้าสองหนึ่งนะคะ
อ่าก็ใครบอกห้าสองนะ
หือ
เอา
ผู้ใดว่าสอง
ห้าศูนย์หนึ่งพี่น้อง
ศูนย์หนึ่ง
บอกผิดครับบอกผิด
เว้าผิดค่ะปู
ห้าศูนย์หนึ่งครับปู่เว้าคอย
เออ เออ
ก็ไม่เป็นไรปู่ก็ว่าปู่พูดดังอยู่นะ
อื
สาธุ
จนไอ้โน่มันนี่เจ็บคอนะ
ม
ค่ะ
แต่ปู่ก็ปู่ว่าปู่พูดดังๆนะ
โอ้ พูดดังๆสั่น
อ่ามันก็ดังกันแค่นี้
ปูเว้าอีกจักรอบนะคะ
ไหนก็ครับ
ตัวได้ค่ะ ฟังชัดๆได้พี่น้อง
ห้า ศูนย์หนึ่ง
โอ้จนเสียงปู่หมด
ศูนย์หนึ่งแล้วก็อีกอย่างแปดสองหกนะ
แปดสองหกห้าศูนย์หนึ่ง
เท่านี้นะแต่พอดังเขาแค่นี้ไม่รู้เสียงเป็นอะไร
โอ้
ห้องบ่ออกเลยปู่
โอ้เพิ่นฮ้องบ่ออกเลยเพิ่น
แปดสอง
ศูนย์ค่ะ เพิ่นว่าเป็นเพิ่นฮ้องคักแล้วเด้นั่น
เหยียบปากแห้ง เพิ่นฮ้องสุดเสียงเลยเดะ
แมน ห้าศูนย์หนึ่งแปด
ปูฮ้องสุดเสียง
อืม
สอง
แล้วครับ
ปู่จนว่าสุดเสียงแล้วเด้อพี่น้อง งวดนี้แคนแคนคือเก่าเนาะค่ะ
ก็จงเจริญศีลเจริญธรรมบรรบารมีทุกคนเกิดทุกคนทุกคนนะ
อ้า เสียงปู่มาแล้วบัดนี้
มาที่นี่กลับไปก็ให้มีโชคมีลาภกันทุกคนนะ
จ้าสาธ
คนที่ติดุตามก็ให้มี เหมือนกันนะ
จ้า มีโชค
แก่งนี่เราคือมาเนี่ยละบ่ได้นอนยาวแล้วคือมาบ่ทันได้ที่เด็กเขาก็มาซิมซิโลด
อืม รายวันมื้อนี้ ตัวใดก็ค่ะ
ยายคือบ่เว้า
ตัวใดฮึแม่ ปู่
วันนี้ขาดว่าบ่พลิก
บ่พลิก
มั่นใจเลยแม่นบ่จ้า
เพราะว่ามาหลายมันจะบ่พลิกหรอก
อื
อืม
ม
เพิ่นสิให้ตรงๆนี่บ่ครับปู่
แต่เก่าก็ย่ำตรงกับตรงคักขนาด
แต่เก่าบ่พลาดเนาะ
จนบ่ลดบ่ลงพุ่นล่ะ บางครั้งก็กลับแน่เที่ยมันสิตรงคือว่าบ่พลิก
บ่พลิกเนาะ
เพิ่นเอิ้นว่าบ่พลิก
ว่าสิเห็น โทรบอกมาอยู่ก็ที่บ่ได้มาเอง
บ่ตั้งใจสิโทรบอกอยู่บ่ปู่นี่
<laughs> พอดีมาเอง
พอดีมาเองเออสิเข้าบ่จักเลขเนาะสิอยู่ในนี้บ่จัก
อ้าคือเลขงามแท้วะ
งวดนี้บ่พลิกติปู่
มาเนี่ยพลิกยากขึ้นแล้วน่าสัมผัสว่า
พลิกยากว่าซั่นครับท่านผู้ชมครับงวดนี้พลิกยาก
โอ้กูเขียนเลขมากกว่าเป็นตัวออกแล้วเนาะงามคักงามแน่
อื
โอ้
ม
อืม
ถูกตาเลยแม่นบ่ปู่
ว่ามันออกแล้วมันบ่ปู่
ว่ามันออกแล้ว
ปู่ว่าจังไดก็จ้า หือปู่คือยิ้มมุยๆแท้เนาะ
เพิ่น ปล่อยที่ว่าเพิ่นมือเพิ่นปล่อยเลขเก้าสอง ออกฮานอยสามตัวตรงสามตัวตรงออกเลย
เอาละที่เห็นนี่แหละ
เก้าสอง
ถ้าย้ำมากเขาจะว่า
สามตัวสามตัวเลยตรงเลย
อืม
ว่าแม่นออกแล้วที่ค่ะปู่ว่า
ว่ามันออกแล้ว
โอ
โอ้้
ให้เบิ่งเอาบ่ค่ะ
ว่าแม่นเลขออกแล้วว่าซั่น
อยู่นี่บ่ครับปู่ แม่นบ่จ้า
ไม่อยู่ที่นี่ก็จะอยู่ที่ไหนล่ะ
โอ
โอ
นะ
้
้ อยู่นี่ละอยู่กิ่งนิ่งเลย ค่ะชอบค่อยจัดขัดก็ผ่าน
ปู่ว่าเขียนไว้ว่าแม่นออกแล้ว